สุดท้ายก็มีแชทหลุดจนได้ครับ หลังครับ มีแชทหลุดครับ ที่ไอรัชนกสั่งให้เพื่อนร่วมพรรคไปปั่นข่าว fake news โจมตีผู้อื่น โดยตัวเองจะช่วยแชร์ กระจายข่าวเพื่อโจมตีฝั่งตรงข้าม ซึ่งไม่แปลกใจ อันนี้รู้อยู่แล้ว เพราะกันจอมพลังก็โดนสสไอเล่นงานแบบนี้อยู่แล้ว พฤติกรรมแบบนี้มักจะเป็นสสของพรรคประชาชนมาโดยตลอด เขาไม่สู้กันด้วยผลงานครับ เพราะเขาไม่มีผลงานที่จะไปสู้คนอื่น เลยต้องปั่นข่าวโจมตีใส่ร้ายผู้อื่น เช็ดหลุดแบบนี้ไอซ์จะรับผิดชอบยังไง คือผมไม่แปลกใจหรอก เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าพรรคประชาชนเล่นเกมแนวนี้มาโดยตลอด อ่ะ ปั่นจนตัวเองได้เป็น คะแนนนำสุด ในพรรคอื่นๆนะมันเก่ง
เอาดูสิครับหลังจากที่น้องไอซ์ออกมาแฉเรื่องราวของนะฮะคุณกันจอมพลังนะฮะถึงแม้ว่าเขานั้นไม่เอ่ยชื่อนะครับเขาเอ่ยชื่อเรื่องราวของการที่นะฮะห้าเสือกองฉลาก นะฮะก็พูดง่ายว่าประชาชนก็มองออกว่านี่น่าจะเป็นเรื่องราวของคุณกันจอมพลังแล้วก็คุณพุทธอภิวันก็ขยี้เรื่องนี้ทนายเดชาทนายไกรทุกข์แล้วก็คุณณวัฒน์นะครับออกมาขยี้เรื่องนี้ว่ากันจอมพลังนั้นมีเอี่ยวกับโควต้าของหวยนะครับงวดละ 200,000 ใบสิ่งนี้ครับกันจอมพลังก็ออกมาตอบโต้ครับว่าตัวเองนั้นไม่ได้รู้ได้เห็นและก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยนะการที่จะ กล่าวหาใครสักคนเนี่ยควรที่จะมีข้อมูลแล้วก็มีพยานหลักฐานถ้ามีก็เอามาเปิดสินะว่ากันจอมพลังเนี่ยอยู่ใน5เสือกองสลาก นะฮะ ก็ไม่มีแล้ววันนี้พยายามที่จะออกมาปลุกปั่นเพื่อให้ประชาชนนั้นเกลียดชังตัวเขาและ เขาก็ออกมาเตือนครับว่าประชาชนอย่าหลงเชื่อถ้าวันหนึ่งมีคนบอกว่าเขาคือมิจฉาชีพหรือแก๊งสแกมเมอร์หรือจะมายึดโลกใบนี้ยึดประเทศใบนี้นะคุณต้องเชื่อเขาหมดอย่างนั้นหรือวันนี้กันจอมพลังก็ออกมาตอบโต้ถึงเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นอะไรที่ว่ามันก็จริงอ่ะเพราะว่าสิ่งนี้พรรคประชาชน มีพยานหลักฐานอะไรจริงก็ควรที่เอามาเปิด นะเอามาเปิดวันนี้พี่ชายสุดที่รักอย่างร้อยเอกธรรมนัสนะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่านะเรื่องราวของกองสลากนะครับที่บอกว่าตนเองนั้นโกงเงิน กองสลาก นะครับโควต้าของหวยนะฮะโกงเงินเกษตรโกงเงินสมาคมกีฬา นะครับแล้วก็ หลอกลวงประชาชนอยู่ให้ผ่านถูกหลอกผ่านแก๊งสแกมเมอร์ นะครับโกงเงินต่างๆนานาตนเองบอกว่าตัวเองไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยและอีกอย่างหนึ่งนะฮะ กองสลากโควต้าสลากเนี่ย5เสือเนี่ยถูกกำจัดตั้งแต่การรัฐประหารตั้งแต่ปี57เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นตัวเองให้ข้อมูลอะไรไม่ได้ เพราะวันนี้มันไม่มีอะไรจริงๆถ้ามีพยานหลักฐานทุกอย่างก็เอามาเปิดสิประมาณนะฮะแต่สิ่งนี้นะครับ ตอนนี้พรรคประชาชนต้องจุกเพราะว่าวันนี้กันจอมพลังแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสออกมาตอบโต้ถึงเรื่องนี้นะครับถ้ามีพยานหลักฐานก็เอามาเปิดครับแต่ถ้าไม่มีพยานหลักฐาน นะต้องบอกว่าเอาแต่พูดอย่างเดียวเนี่ย จบนะครับจบนะประชาชน จะให้ ความสนใจแล้วก็ให้ความเห็นใจกับกันจอมพลังแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัสเพิ่มเติม นะสิ่งนี้ครับต้องบอกว่าตีงูต้องตีให้ตายนะครับนี่คืองูดินที่มีพลังที่เขาสะสมมาเยอะแยะมากมายอย่าง คุณกันจอมพลังแล้วก็ร้อยเอกธรรมนัส นะครับ ดังนั้นก็ต้องรอดูครับนะ ว่าฝ่ายน้องไอซ์แล้วก็รวมรังสิมันเนี่ยนะครับจะออกมาตอบโต้เรื่องนี้อย่างไร นะเอาละพี่น้องครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ท่านคิดว่าท่านจะเชื่อใคร นะครับวันนี้ผมไม่ได้มา กล่าวหาใครว่าใครนั้นผิดใครนั้นถูก นะตรงนี้ต้องดูกันยาวๆครับนะดูกันยาวๆส่วนเรื่องราวของ พรรคฝ่ายค้านเขาก็คือหน้าที่ของเขาที่เขาจะต้องตรวจสอบนะจะต้องตรวจสอบ นะเขาเป็นหน้าที่ของเขา เขาต้องตรวจสอบแทนประชาชนเราประชาชนก็ได้จะดู นะฮะเขามีพยานหลักฐานก็เอามาเปิด นะส่วนเรื่องราวคุณกันจอมพลังแล้วก็ร้อยธรรมนัส ถ้าบอกว่าไม่เกี่ยวข้องตรงนี้ ก็พิสูจน์ให้ประชาชนได้รู้ก็แค่นั้นเองเอาละฮะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์กันหน่อยครับหลังจากฟังนะครับร้อยเอกธรรมนัสหัวหน้าพรรคกล้าธรรมต้องบอกว่าเขานี่ออกมาแบบเสียงหล่อแล้วก็นิ่มๆเป็นอย่างมาก เนี่ยนี่คือการมาดของเขากับการที่เขานั้นออกมาตอบสื่อนะครับหลังจากที่น้องไอซ์นะครับออกมาแฉเรื่องราวของ5เสือกองสลาก นะว่าใครนั้นอยู่เบื้องหลังนะเขาก็ไม่ได้พูดถึงว่าร้อยเอกธรรมนัสนะครับแต่วันนี้ประชาชนก็รู้ครับว่าคือร้อยเอกธรรมนัสแล้วก็มีน้องชายเขาอย่างคุณกันจอมพลังแต่คุณกันจอมพลังก็ออกมาตอบนะครับว่าเขานั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็มีพยานหลักฐานก็ควรที่จะเอามาเปิดนะฮะเอามาเปิดสิ เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยคุณกันจอมพลังก็ออกมาตอบโต้ตรงนี้แล้วนะครับมีพยานหลักฐานก็ออกมาสินะไม่ใช่ออกมาพูดอย่างเดียวเขาได้รับความเสียหายอันนี้ก็ต้องได้ให้ความเป็นธรรมกับคุณกันจอมพลังด้วยส่วนเรื่องราวของพี่ชายอย่างร้อยเอกธรรมนัสออกมานะฮะให้สัมภาษณ์กับสื่อครับว่า5เสือเนี่ย นะฮะ5เสือกองฉลากเนี่ยถูกกำจัดตั้งแต่สมัยรัฐประหารปี57ไปที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะและตัวเองก็ไม่สามารถที่จะให้ข้อมูลอะไรได้เพราะตัวเองนั้นไม่รู้ไม่เห็นและก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย นะวันนี้ ออกมาตีหน้าตีตาได้อย่างไรออกมาแฉได้ยังไงว่านะฮะเหมือนตัวเองนั้นโกงเงินนะฮะ กองสลาก โกงเงินกองสลากโกงเงิน กีฬา นะฮะกีฬาไม่พอแล้วก็เรื่องราวของโกงเงินทหารผ่านศึก ทหารผ่านศึกไม่พอเรื่องราวของโกงเงินเกษตรอีก ซึ่งตนเองบอกว่าตัวเองนั้น ไม่รู้ไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องแล้วก็โกงรายชื่อของ นักการเมืองนะสมาชิกพรรคของตัวเอง ตนเองก็บอกว่ารายชื่อที่ได้มาเนี่ยนะฮะสมาชิกพรรคทั้งหมดนั้น เป็นไปตามข้อกฎหมายแล้วก็ประชาชนนั้นเลือกมาจริงๆโปร่งใส แม่วันนี้ครับต้องรอดูว่าเรื่องราวของ น้องไอซ์นั้นจะมีอะไรมาแฉอีกต่อนะครับก็ต้องรอดูครับแต่พรรคประชาชนครับจะแฉจะอะไรออกมาก็ตามครับต้องมีพยานหลักฐานที่มัดตัวนะครับทำเล่นกับร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้นะครับร้อยเอกธรรมนัสเขาไม่ใช่กระจอกผมเคยเตือนแล้วครับร้อยเอกธรรมนัสเขาไม่ใช่กระจอกครับก็มีเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงนะครับที่รักใคร่เขาถึงแม้ว่าประชาชนจะมองเขาว่าเขานั่นคือเป็นคนที่เหลี่ยมหรือ เป็นคนที่ ไม่เหมาะกับการที่มานั่ง นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีหรือมาอยู่ในการเมือง นะแต่ตัวเขานั้นสามารถดันตัวเองขึ้นมาได้อยู่จุดนี้ได้เป็นรองนายกรัฐมนตรี นะครับแล้วก็ดูแลหลายกระทรวงเนี่ย แล้วเพื่อนฝูงเพื่อนฟ้องไปฮะณตอนนี้ แห่แหนแทบจะจูบไข่เลยก็ว่าได้ นี่คือต้องบอกว่าผมเคยบอกแล้วครับว่าการที่จะตีงูต้องตีงูให้ตายครับนะฮะถ้าตีงูไม่ตาย พรรคประชาชนเตรียมตัวได้เลยครับนะฮะเตรียมตัวการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่าฝันว่าเป็นรัฐบาล นะครับก็จะต้องเป็น พรรคฝ่ายค้านอย่างนี้ไปตลอดชีวิต พรรคประชาชนก็จะต้องเปลี่ยนชื่อใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าตีงูนะฮะงูหรือมังกรตัวนี้ไม่ตายนะฮะ ยาก แล้ววันนี้ออกมาตะโกนโห่ร้องนะครับออกมาแฉทำว่าดีไหมมันก็เป็นหน้าที่ของพวกคุณการที่คุณจะออกมาแฉคนนั้นคนนี้คือพวกคุณคือฝ่ายค้านที่ต้องตรวจสอบมันถูกต้องแล้วแต่ว่าการตรวจสอบหรืออะไรก็ตามต้องมีพยานหลักฐานทุกอย่างที่จะมัดให้ได้และก็โค่นล้ม นะฮะฝ่ายของอนุทินหรือ ธรรมนัสให้ได้ แต่วันนี้คุณกำลังเล่นกับนะฮะต้องเล่นกับมังกรนะต้องบอกว่า มังกรดินแล้วกัน นะเขาก็ไม่ยอมครับการเลือกตั้งครั้งหน้า คุณได้ที่หนึ่งจริงพรรคประชาชนแต่คุณก็จะเหมือนอีหลอบเดิมนั่นก็คือ นะครับก็เหมือนพิธา จะตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ นะเขาก็จะเล่นเรื่องราวของจริยธรรมแล้วก็เท้งก็โดนม.112 ก็ยุบพรรคเหมือนเดิมครับ คนจะตั้งรัฐบาลคือใครอนุทินแล้วก็มีเพื่อนรักอย่างร้อยเอกธรรมนัสหนุนหลังอยู่ นะฮะแล้วก็มีเหล่าบรรดาของนั่งร้านต่างๆ หลายๆพรรค พร้อมที่จะสนับสนุนอนุทิน นี่คืออำนาจที่ต้องบอกว่า คุณต้องเด็ดจริงๆคุณถึงจะล้มเขาได้ วันนี้เป็นไงฮะร้อยเอกธรรมนัสออกมายิ้ม ไม่สะทกสะท้าน เอาละคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ท่านอยากให้เรื่องราวนี้นะฮะมันเปิดความจริงอย่างไร คอมเมนต์กันหน่อยครับ แม่ยอมใจร้อยเอกธรรมนัสนี่คือสุดยอดของคนที่ มาดเก่งจริงๆมาดเก่งดีจริงๆเลยนะ
เอาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับมีแนวคิดอีกแล้วครับของนายกรัฐมนตรีคนล่าสุดครับนายอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะฮะมีแนวคิดว่าจะขยาย อายุเกษียณของข้าราชการจาก60 ปีเป็น65 ปีนะฮะเพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยนั้นกำลังเข้าสู่นะฮะ ของสภาพจิตของคนไทยเนี่ยแล้วก็อายุเนี่ยนะฮะอายุยืนแล้วก็ยาวยิ่งกว่าเดิม นะการทำงานต้องคุ้มสุดคุ้มนะเพราะว่า ข้าราชการของประเทศไทยเนี่ยนะครับมีศักยภาพแล้วก็มีสมองที่เฉลียวฉลาดแล้วก็มีประสบการณ์ที่ จะบริหารประเทศได้ประมาณนั้นนะ พอเถอะครับท่านนะเลิกคิด โปรเจกต์นี้เลิกคิดได้แล้วนะผมอยากจะบอกว่า มาคิดเรื่องราวของการที่นะฮะ ห้ามนักการเมืองที่มีอายุ65 ปีแล้วกัน นะฮะจริงๆแล้ว60 ปีเนี่ยเลิกเล่นการเมืองเลยดีกว่ามาคิดแบบนี้ดีกว่าครับนะฮะหรือไม่อะให้70 ปีอะนะฮะ เพราะเกษียณข้าราชการ60 ปีแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรกันเนี่ย นะก็ อยากจะเล่นการเมืองอะให้สัก10 ปีแล้วกัน นะให้สัก10 ปี แต่จริงๆแล้วผมอยากให้แค่60 ปีก็พอแล้วเล่นการเมืองเนี่ยนะเพราะคนไทยนะ ยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือนโดยเฉพาะ คนที่เป็นนักการเมืองนะฮะพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้เล่นการเมืองที่เขาอายุมากเนี่ยเขากินผักกิน ผักกินน้ำพริกนะครับกินปลาทูกินนะฮะ เขามีประโยชน์สมองเขาถึงจะกินเหล้าขาวนะถึงตกเย็นเขาจะกินเหล้าขาวเขาจะถอนเบียร์ถอนเหล้าเนี่ยนะครับเขายังสมองดีกว่าพวกนักการเมือง นะครับ อันนี้ด่าเฉพาะนักการเมืองหรือนะประมาณนั้นน่ะ ข้าราชการ60 ปีพอแล้ว พอ นักการเมืองก็60 ปีก็พอ คิดแบบนี้ดีกว่า นะครับแล้วก็เอาสมองที่จะคิดตรงนี้ไอ้เรื่องราวที่จะต่ออายุอีก65 ปีเนี่ยนะครับเอาไปบริหารประเทศทำยังไงให้ประเทศชาติมันมีอยู่มีกินให้คนไทยคนรากหญ้าหรือทุกอาชีพเนี่ย มีงานมีการ นะครับเมื่อก่อนสาวโรงงานหนุ่มโรงงานนี่เยอะแยะมากมายนะฮะในหลายประเทศแห่กันมา ตั้งโรงงานนะครับตั้งฐานผลิตโคราชเนี่ยโอ้โห40-50 โรงงานทุกวันนี้แทบจะไม่เหลือแล้ว นะครับ หาหนวิธีหาแนวคิด สร้างความมั่นคง สร้างความเชื่อมั่นให้กับต่างชาติให้เขานั้นกลับมาลงทุนในประเทศไทยจะดีกว่า นะครับ โอ้ยวันวันคิดแต่อะไรก็ไม่รู้ เอาละท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ท่านอยากให้ ข้าราชการนะฮะ เกษียณ 65 ปีหรือไม่ โอ้พอเถอะพอ